ไปทางเขาอ่อนหลอด เห็นถึงจะด่างไวๆขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อแล้วนะครับ บังเดียว กับนี่เชือกหมองหนึ่งเด้อเอาประคองไปแน่นี่มองนี่ขอดเด้อ นี่หลังฐานนี่อ่ะค่อยๆดึงขึ้นค่อยๆดึงขึ้น ประคองบั้งไฟไว้ก่อน ปัญญาเบิ่งเชือกเส้นไหนก็นั่นละ เอาเชือกกลับข้างมันก็ได้ ครับผม อ่ะนี่เอาเงินร่วมกันนี่เอาบ่อันนี้ดอก มา เอามาไว้น้ำอีพ่อนี่เดี๋ยวพ่อจะเอาไว้ให้ อ่ะถือไว้กำไว้ อ่ะรับทราบครับจบแล้ว
จักสิมักบ่มักแล้ว ลูก
นักสู้จากอำเภอขอบังจอเจริญสุขให้ทีมงานจง โชคดี
3 2 1ไป
3 2 1ไป ยายเบิ้ง ไปก็เขารอ ต่อ ยายต่อ
จอเจริญสุขนะครับทุกจุดทุกมองเรียบร้อยแก้ไขเรียบร้อย ขอผ่านด้วยเถิดเจ้าที่เจ้าทาง พ่อให้พี่น้องแฟนมันไรได้ตอบตัวบ้างนะ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาหลายๆขอทีมงานจอเจริญสุขจงโชคดี 3 2 1ไป พอบ่อยล้ำพอบ่อยล้ำ
แน่นอน การเดินทางเยี่ยมมาก
ล่างดีๆล่างง่าย
เด้อขวัญเอ้ยนี่เสียอะไร
ๆล่างนะขวัญนะ
320 คะแนนผ่านไปครับพี่น้อง 320คะแนน
นะ มองมากๆเนี่ย คอยยกคอยลดระดับ
เตา เจ้าอยาดีฟังเป่าดาวย้อยยังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าสาดอนอย่าไปตกสวนมอน เพิ่นสิเสียดอกแก้วมอน มาเด้อขวัญเอ้ย400พอดี